ครับ ผมวิทูล ผู้พันทวี ก็เป็นคนดูแลของกิจการมอเตอร์ไซค์ของบริษัทพิธานพาณิชย์จำกัดและอาริยมอเตอร์จำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ใน หกจังหวัดภาคใต้ตอนล่างครับ
เอ่อโชว์รูมรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Honda Wing Center คืออะไรครับ
ปกติแล้วร้านมอเตอร์ไซค์สมัยก่อนนี่ก็เป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์ที่เน้นด้านการขายเป็นหลักนะฮะ Wing Center เป็นร้านรูปแบบใหม่ที่ Honda ตั้งขึ้นเพื่อที่จะสนองตอบต่อผู้บริโภคที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งเน้นความทันสมัยและความสะดวกสบายนะฮะในไลฟ์สไตล์ที่ที่ที่เป็นปัจจุบันขึ้น นะครับ คำว่า Wing ก็เป็นมาจากสัญลักษณ์ของ Honda คือสัญลักษณ์ของ Honda ก็คือปีกนกนะฮะ Center ก็เป็นศูนย์รวมของความสะดวกสบายทุกๆอย่างนะฮะ บนคอนเซปต์ของ ห้า เอส ของ Honda ห้า เอส ในที่นี้หมายถึง เซลล์นะฮะด้านการขาย service ด้านบริการนะฮะ spare part ก็ด้านอะไหล่ แล้วก็ second hand คือด้านรถมือสองแล้วก็ social และ safety นะฮะนี่เป็น S ทั้งห้าตัวที่เรามีครับ
อืมครับ ทราบว่าได้มีการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่เจ็ดรุ่นครับ มีรุ่นอะไรบ้างและแต่ละรุ่นมีจุดขายแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
รถทั้งเจ็ดรุ่นนี้เป็นการเปิดตัว ที่ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยในวงการรถจักรยานยนต์ที่ Honda เปิดรถใหม่ถึงเจ็ดรุ่นในวันเดียวกัน นะครับเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการท้าทายของ Honda ที่จะทำสถิติใหม่ นะครับ Honda ปีที่แล้ว Honda ทำยอดขายในประเทศสูงสุดนะฮะก็ประมาณล้านสามแสนกว่าคันนะครับ ปีนี้ได้ตั้งเป้าหมายที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคันนะฮะแล้วก็ต้องการ market share อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะปีที่แล้ว market share อยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่จะสนองตอบต่อ เป้าหมายดังกล่าวจำเป็นต้องมีสินค้าใหม่ออกมานะครับสินค้าใหม่ที่เปิดตัวถึงครั้งแรกในเจ็ดรุ่นนี้ถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกแล้วก็รุ่นใหม่ที่แนะนำในวันที่ผ่านในอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะก็เป็น รถใหม่เลยทั้งหมด ห้ารุ่นด้วยกันนะครับ สามรุ่นเป็นรถที่ทำตลาดในเมืองไทยเป็นหลักนะครับได้แก่เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ใหม่นะฮะได้ใส่เครื่องยนต์ใหม่ขึ้นไป และเป็นรถที่ ได้ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในเมืองไทยณปัจจุบัน ตัวที่สองก็ได้แก่ Honda Spacy i นะฮะสนองตอบต่อไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นนะครับชีวิต Easy นะฮะ Spacy i แล้วก็ตัวที่สามก็คือ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i ใหม่นะฮะซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของ Honda Click นะฮะ และอีกสองรุ่นจะเป็นเป็น global model นะฮะเป็นทำเพื่อขายไปทั่วโลกปัจจุบันเมืองไทยเราเป็น ศูนย์ของการผลิตและจำหน่ายรถหลายรุ่นไปทั่วโลกนะครับ Honda เองก็ได้ส่งรถหลายรุ่นไปขายทั่วโลก รุ่น ที่สี่ที่ทำก็คือ พี ซี เอ็กซ์ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะซึ่งจะแนะนำในเดือนมีนาคมจะวางขายตลาดในเดือนมีนาคมแล้วก็ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ นะฮะ F ซึ่ง ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ นี่เป็นรถ วิบากนะฮะบ้านเราเรียกว่ารถวิบากนะฮะจะวางตลาดเป็นครั้งแรกในรอบหลายหลายปีในของเมืองไทย ขนาด ซี ซี คือ สองร้อยสิบ ซี ซี นะฮะอันนี้ก็ผลิตเพื่อจำหน่ายเมืองไทยแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกเช่นกันนะครับ และอีกสองรุ่นนะก็คือเป็นการ minor change ก็คือการเปลี่ยนแปลง โดยรถที่มีอยู่ปัจจุบันปรับโฉมได้แก่ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่นะครับแล้วก็ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ ไอ ใหม่นะครับอันนี้อีกสองรุ่นที่เสริมเข้ามารวมรวมทั้งหมดว่าเป็นเจ็ดรุ่นด้วยกัน
คาดว่าจะได้รับการตอบรับจากผู้ซื้อในในพื้นที่มากน้อย
เรา เราคาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเอ่อเมื่อปีที่แล้วเองเนี่ย Honda เป็นที่ต้องการของคนในพื้นที่มากจนรถขาดตลาดใช่ไหมครับก็มีหลายรุ่นที่ต้องต้องค้างส่งมอบจากจากปีที่แล้วนะครับเราก็ต้องขอโทษลูกลูกค้าหรือผู้ใช้ด้วยเพราะว่า สินค้าขาดตลาดจริงๆเพราะว่าสินค้าของ Honda เป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับ ทีนี้รถปกติแล้วเนี่ยในภาคใต้ของเรานะฮะรถแบบครอบครัวจะขายได้ได้เยอะนะครับรองลงมาก็เป็นรถแบบ เอ ที นะครับซึ่ง Honda ทั้งสองทั้งสองประเภทนั้นนี่ Honda ก็มีรถ นำตลาดอยู่ทั้งทั้งสองประเภทอย่างรถแบบครอบครัวก็ได้แก่ตระกูล Wave ซึ่งมีสองรุ่นคือ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ และก็ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับส่วนของรถแบบ เอ ที เนี่ยเราก็จะมี Scoopy i แล้วก็ Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Honda ก็จะครองตลาดในภาคใต้ค่อนข้างยาวนานทีเดียว
ในไตรมาสแรกของปีห้าสิบห้าตั้งเป้าไหมครับว่า
เราเองปีนี้นะฮะปีปีนี้เราคิดว่าเราตั้งเป้าไว้จะขายทั้งปีอยู่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น คันนะครับของพิธาน เอ่อก็ครึ่งปีแรกเราคิดว่า ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน คันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ถามนิดนึงเรื่องเรื่องสถานสถานการณ์น้ำท่วมครับ
เมื่อน้ำท่วมเมื่อตอน มันมีสองน้ำท่วม <laughs> เอาไว้ว่าน้ำท่วมแรกก็คือน้ำท่วมที่ภาคกลางนะฮะกรุงเทพและปริมณฑลอันนั้นเนี่ยผลกระทบเยอะ นะครับเพราะว่าทาง โรงงานผู้ผลิตเองนะฮะได้หยุดการผลิตไปนะฮะโดยที่ว่าเพื่อเพื่อป้องกันน้ำท่วมโรงงานนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือว่าเป็นการป้องกันไว้หยุดผลิตนะฮะเพื่อป้องกันแต่ไม่น้ำไม่ได้ท่วมนะฮะโรงงาน ก็หยุดไปประมาณเดือนครึ่งนะครับก็เริ่มผลิตได้ตอนปลายเดือนธันวาคมตอนนั้นเนี่ยการส่งมอบรถช่วงนั้นก็หายไปของ Honda เองนี่เราไม่มีรถส่งมอบเลยเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่มีสต็อกในมือนะฮะรถมาก็ขายหมดรถมาก็ขายหมดเพราะฉะนั้นไม่มีสต็อกก็ก็เสียหายไปก็คือขาดขาดการส่งมอบไป พอต้นปีก็นะฝนเริ่มตกหนัก <laughs> ของจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงนะฮะก็ทำให้ความต้องการในพื้นที่ก็อาจจะชะลอตัวลงไปบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงรอยต่อ เดือนธันวาจนถึงเดือนมกราต้นเดือนนี้เราก็คิดว่าอาจจะมีตลาดชะลอตัวบ้าง แต่เชื่อว่า ตั้งแต่ปลายเดือนมกราขึ้นไปเนี่ยนะตลาดน่าจะเริ่มฟื้นตัวนะฮะแล้วก็เราเชื่อว่า ภาพรวมภาพใหญ่เลยเนี่ย ต้นต้นไตรมาสสองตลาดมอเตอร์ไซค์จะกลับมาดีเหมือนเดิม
ครับทีนี้ ช่วยกล่าวทิ้งท้ายสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
นางกลุ่มพิธานพาณิชย์และอาริยมอเตอร์ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายหลัก Honda ในพื้นที่หกจังหวัดนะครับก็ ยัง อยากจะบอกผู้บริโภคว่า เราเองนะฮะกับ Honda ได้ร่วมมือกันในการที่จะสร้าง ความพึงพอใจสู่ผู้ใช้ภายใต้คอนเซปต์ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหานะครับซึ่งเราจะสรรหาสินค้าดีๆนะครับบริการดีๆแล้วก็ เรียกคอนเซปต์ของเราเลยคือใหญ่ใหม่มันนะฮะเราจะมีกิจกรรมอะไรที่ทั้งทั้งใหญ่ นะฮะทั้งใหม่ทั้งมันนะปีนี้เข้ามาสนองตอบให้ลูกค้าได้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน กิจกรรมที่เรากำลังนำเข้ามาสู่ผู้ใช้นะครับก็คือการที่ Honda เข้าไปเป็นสปอนเซอร์หลักใน ยูโร สองพันสิบสอง นะฮะซึ่งตรงนี้จะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็ Honda ก็จะเป็นผู้ สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมกับเราได้เป็น ผู้สนับสนุนสองทีมยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะฮะวงการกีฬาก็คือแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการกีฬาก็ถือว่า Honda เต็มที่กับทางผู้ใช้นะให้ผู้ใช้มีความสนุกสนานร่วมกันนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าในปีหน้านะฮะจะเป็นปีที่ผู้ใช้ ผลิตภัณฑ์ Honda จะได้มีความสุขกับการใช้ผลิตภัณฑ์ครับ
แล้วก็เชิญชวนนิดนึงครับถ้าสนใจสามารถซื้อได้มีกี่สาขาครับตอนนี้
ครับ โอเค วันวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ทางพิธานพาณิชย์ก็จะมีการเปิด โชว์รูมวิงเซ็นเตอร์อย่างเป็นทางการที่ถนนในพระที่สองหาดใหญ่นะครับเราก็จะมีนำศิลปินมานะฮะแล้วก็มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ Honda Spacy i ครั้งแรกในหาดใหญ่นะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหานะฮะแล้วก็ ชีวิตที่สบายๆเราเองนะฮะเราก็จะพยายามนะในการทำกิจกรรมแล้วก็ หาสิ่งดีๆมาสู่ผู้ใช้ของเรานะฮะภายใต้ เครือข่ายร้านของเรานะครับปัจจุบันเรามีร้านครอบคลุมในหกจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับ ประมาณหกสิบสาขาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็อยู่ใกล้บ้านที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสะดวกที่ไหนก็ใช้บริการที่นั่นแล้วก็ถามหาความสนุกที่นั่นได้อย่างเต็มที่ครับขอบคุณครับ